สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครเป็นรายการที่ออกอากาศทางวิทยุ ออนไลน์ของ สถานีวิทยุออนไลน์ ราชมงคลพระนครนะคะ ออกอากาศมาหลายปีแล้วตั้งแต่เรายังเป็นสถานีวิทยุ ปกติทั่วไป ปัจจุบันเรามีปรับรูปแบบเป็นการนำเสนอในรูปแบบของสถานีวิทยุออนไลน์ ท่านสามารถติดตามได้ในหลายๆช่องทางนะคะ ช่วงที่ผ่านมารายการเลียบพระนครช่วงเดือนกันยายน ตลอดเดือนกันยายนนั้นผู้จัดได้นำพาทุกท่านไปลัดเลาะเลียบเรื่องราวในการเดินทางไปประเทศอินเดียของผู้จัดนะคะ เป็นการไปประเทศอินเดียครั้งแรกในชีวิตก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากจะเอามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับท่านผู้ฟังด้วยอยากมาบอกเล่าเรื่องราวในต่างประเทศในประเทศอินเดียในที่ปัจจุบันนี้ก็ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการท่องเที่ยวในอินเดียไปอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับท่านที่ติดตามมาตลอดเดือนกันยายนนะคะ ที่ไปที่ผ่านมานั้นอยากจะเล่าเท้าความสักนิดนึงว่าที่ไปในครั้งนี้เนี่ยไปเพื่อจะตามรอยพระบาทพระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เรานิยมไปอินเดียกันส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเป็นชาวพุทธนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็อยากไปตามรอยแล้วก็ไปกราบสี่สังเวณียสถาน อันเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติหรือประวัติของพระพุทธเจ้าในช่วงเวลาที่พระองค์ท่านนั้นมีชีวิตอยู่จริงๆแต่ว่าเนื่องจากว่าเวลาของผู้จัด ที่ลาไป เดินทางไปในครั้งนี้มีเวลาจำกัดนะคะมีเวลาแค่ประมาณ 5-6 วัน ลาได้แค่นั้นจริงๆก็เลยไป กราบแล้วก็ไป นมัสการตามรอยพุทธเจ้าเนี่ยได้เพียง2สถานที่2สังเวณียสถานนะคะก็คือสถานที่ ที่พระเจ้าตรัสรู้ที่พุทธคยาแล้วก็สถานที่ที่พระเจ้านั้นทรงไปแสดงประถมเทศนาทำให้เกิด พระรัตนตรัยนะคะเกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรก ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในกรุงราชคฤห์นะคะแล้วก็กรุงเวสาลีไปอยู่3เมืองนะพุทธคยาเวสาลีแล้วก็ราชคฤห์ ตอนนี้ช่วงเวลาในเดือนตุลาคมนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะ ได้ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงเวลาประมาณราวๆ วันที่ 22 ถึงวันที่ 26 ตุลาคมนี้นะคะผู้จัดก็ หาโอกาสไปอีกช่วงหนึ่งอีกจังหวะหนึ่งเพื่อจะลางานไป นะคะแล้วก็ไปให้ครบนะคะ4สังเวชนียสถานอย่างที่ตั้งใจไว้ ก็เดี๋ยวไปคราวหน้าเนี่ยนะคะคราวต่อไปเนี่ยก็จะกลับมาบอกเล่า เรื่องราวถ่ายทอด นะคะการไปท่องเที่ยวไป ตามรอยพระบาทพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะก็รอติดตามใน เดือนพฤศจิกายนนะคะก็จะมา บอกเล่ากัน สำหรับวันนี้นะคะก็ขอนำพาทุกท่านไปลัดเลาะเลียบเรื่องราวจบในตอนบ้างนะคะเพราะว่าหลายท่านบอกว่าบางทีไม่มีเวลาติดตามต่อเนื่อง นะวันนี้มีเวลาฟังว่างพอดีจังหวะได้ฟังพอพรุ่งนี้ ออกอากาศอีกครั้งหนึ่งไม่มีเวลานะคะจะรับฟังแล้ว ไม่ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องก็จะพลาดโอกาสไปแล้วก็ ไม่อยากฟังต่อเนื่องหลายๆตอนยาวๆนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาติดตามก็เลย จะ นำเสนอเรื่องราวจบในตอนนะคะจบในตอนบ้างเผื่อท่านที่มีเวลาน้อยนะคะแล้วก็ ไม่มีเวลามาตามหลายๆสัปดาห์หลายๆครั้งเนี่ยหลายๆตอนของรายการก็จะได้ รับอรรถรสในการ ลัดเลาะเลียบเรื่องราวในอดีตนะคะ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยอยากจะยก คำพูดนะคะสำนวนไทยอันหนึ่งที่เราเนี่ยได้ยินมาบ่อยๆแล้วก็ได้ยินมากันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ว่าสำนวนที่ว่าเบี้ยน้อยหอยน้อย นะเราได้ยินผู้ใหญ่นะคะหรือปู่ย่าตายายของเราเนี่ย ในอดีตเนี่ยจะพูดกับลูกหลานหรือว่าพูดกับบรรดาพี่น้องญาติเครือญาติหรือเพื่อนฝูงว่าแหม ฉันน่ะเป็นคนมีเบี้ยน้อยหอยมีเบี้ยน้อยหอยน้อยนะคะมีไม่มากเหมือนคนอื่นเขาก็มีเยอะนะคะมีคำว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ยเป็นสำนวนไทยนะคะที่หมายถึงการมีเงินน้อย ทำไม ถึงการที่เรามีสตางค์หรือมีเงินน้อยเนี่ย เขาผู้ใหญ่หรือคนโบราณถึงเปรียบเทียบว่าเป็นเบี้ยน้อยหอยน้อย เพราะว่าการมีเงินน้อยเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับเบี้ย อาจจะมีคำถามนะท่านผู้ฟังอาจจะมีคำถามเอ๊ะการที่เรามีเงินน้อยแล้วมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับเบี้ย มันไปเกี่ยวข้องอะไรกับหอย <laughs> นะคะไอ้หอยกับเบี้ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับการที่เรามีเงินน้อย ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะคือเมื่อในอดีตเนี่ยก่อนที่มนุษย์ เราเนี่ยจะมีการใช้เหรียญใช้เงินตรา นะคะเงินตราหรือเหรียญกระสาบหรือเหรียญเงินต่างๆเนี่ย ในการทำการแลกเปลี่ยนนะคะในการตีค่าหรือให้ราคาของสินค้า หรือให้ราคาของสิ่งของต่างๆไอ้เงินตราที่เรามนุษย์เราเนี่ยคิดค้นขึ้นมาหรือ สร้างขึ้นมาเนี่ย มันทำมาจากของที่มีค่านะคะจริงๆถึงได้เอามาเปรียบเทียบตีราคาได้เช่นทำมาจากเงิน เงินตราสมัยก่อนในอดีตเนี่ยเริ่มต้นจะทำมาจากเงิน แร่ธาตุเงินแท้ๆเนี่ยนะคะหรือทำมาจากทองแดงหรือทำมาจากดีบุก หรือโลหะอื่นๆเอามาผสมผสานกันก็แล้วแต่อันนี้ คือเป็นวัสดุ หรือสิ่งที่มีค่าแร่ธาตุที่มีมูลค่าจริงๆ ใช้มาผลิตเป็นเงินตราเพื่อเอามาทดแทนแลกเปลี่ยน ในการทำการค้ากันนะคะ มนุษย์เนี่ย ก่อนที่มนุษย์จะใช้สิ่งมีค่าหรือวัตถุเหล่านี้นะวัสดุหรือแร่ธาตุเหล่านี้เนี่ยในการเป็นเงินตราแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมนุษย์เคยใช้หอยนะคะเบี้ยหอย ธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ เบี้ยธรรมชาติเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า มายาวนานเป็นระยะหนึ่งเลยทีเดียว เบี้ยหอยที่นำมาใช้เนี่ยไม่ใช่เบี้ยหอยธรรมดาทั่วไปนะคะ ที่เอาที่ไหนเก็บจากที่ไหนก็ได้จากริมชายหาดริมทะเลที่ไหนก็ได้มาใช้เป็นทดแทนเป็นเงินตราแต่หาว่าเป็นหอยหรือเบี้ยที่มีลักษณะพิเศษเป็นหอยที่มีลักษณะเฉพาะ แล้วก็มีขนาดไม่ใหญ่โตมากนักพอเหมาะพอดี ในการที่จะมาใช้เป็น เงินใช้แลกเปลี่ยนเป็นเงินตราของมีค่ากับสินค้าต่างๆรูปทรง ของหอยที่เลือกมาใช้เนี่ยก็จะต้องเป็นหอยที่มีความสวยงามรูปทรงสวยงามกระทัดรัด เปลือกหนานะคะด้านบนเนี่ยจะ โปร่งแล้วก็มีความโค้งสวยงามนะคะคือก้น หอยด้านบนเนี่ยเปลือกหอยด้านบนเนี่ยจะมีความโค้งโปร่งสวยงามส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีลักษณะแบนนะคะแบนราบและสามารถจะวางกับพื้นเนี่ยได้ ผิวเคลือบด้านบนนะคะผิวเคลือบด้านเปลือกข้างบนนั้นผิวเคลือบด้านนอกนั้นก็จะมีความมัน นะคะความสวยงามตามธรรมชาติ หอยที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ที่กล่าวถึงนี้เป็นหอยทะเลนะคะต้องเป็นหอยทะเลที่พบมากในมหาสมุทรอินเดียแล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิก โดยเฉพาะที่เกาะมาลดีฟ เกาะนี้เนี่ย จึงเป็นแหล่ง ผลิตหรือแหล่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ส่งพวกหอยเบี้ยเหล่านี้เป็นสินค้าออก โดยไม่จำกัดจำนวนนะคะเบี้ยหอยยิ่งทวี ค่ามีมูลค่ามากขึ้นเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากแหล่งกำเนิด กลายเป็นสิ่งที่หายากจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวเองสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆท่านลองนึกนะคะว่าเมื่อเบี้ยหอยถูกเก็บ มา จากบริเวณหมู่เกาะมาลดีฟนะคะทานโทษมาลดีฟในทะเลมหาสมุทรอินเดียหรือมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย เมื่อถูกส่งไปไกลขึ้นไกลขึ้นในพื้นที่ที่ไม่มีทะเลหรือพื้นที่ที่ห่างไกลจาก เกาะมาลดีฟมากขึ้นเท่าไหร่มูลค่าของหอยเบี้ยเหล่านั้นก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะผู้คนทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะได้ใช้หอยเบี้ยเหล่านี้เป็นสื่อกลางสำคัญในการแลกเปลี่ยนสินค้า ซึ่งก็อาจจะ บอกเล่าได้ว่าหอยเบี้ยคือเงินตราจากทะเลจากท้องทะเลนะคะที่ใช้กันอย่างเป็นสากลนะคะไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะใน ประเทศใดประเทศหนึ่งหรือเฉพาะในประเทศไทย ใช้กันแบบสากลการค้าระดับสากลการค้าใน ท้องทะเล ทุกทวีปแต่ละทวีป ส่วนคนไทยเนี่ย เราใช้หอยเบี้ยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะมีการค้นพบหอยเบี้ยตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั่นในสมัยสุโขทัยถึงแม้ว่าจะมีเงินพดด้วงนะคะเรารู้จักเงินพดด้วงใช่ไหมคะท่านคงนึกภาพออกเงินพดด้วงเราผลิตขึ้นมาใช้แทนค่าของการแลกเปลี่ยนสินค้าด้วยเงินพดด้วงถึงแม้ว่าจะมีการผลิตเงินพดด้วงขึ้นมาใช้แล้วก็ตามแต่ ก็ยังมีการใช้เบี้ยหอยเหล่านี้เนี่ยเป็นเงินย่อยๆนะคะเงินพดด้วงจะใช้ในค่าเงินที่มาก หรือค่าเงินที่สูง พูดง่ายถ้าเปรียบเป็นแบงก์ก็คือเป็นแบงก์พันอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเบี้ยหอยทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นพวกแบงก์20เป็นเงินย่อยนะคะ แบงก์เล็กๆแบงก์50อย่างนี้เป็นต้นในการแลกเปลี่ยนสินค้าในอัตราที่ต่ำสุดเนี่ยจะใช้เบี้ยหอย เป็นตัวแลกแล้วก็จะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นัก ด้วยเหตุที่ว่า หอยเบี้ยเนี่ยเกิดขึ้นตามธรรมชาติมันมีอยู่มากมาย บางครั้งเนี่ยพ่อค้าก็นำเอาหอยเบี้ยเนี่ยมาขาย มากแลกอัตราแลกเปลี่ยนที่ต่ำ ที่ตกที่ยิ่งต่ำสุดเนี่ย ก็มันก็เหมือนกับคล้ายๆว่ามันหาไม่ยากอะค่ะเบี้ยหอยมันมีตามธรรมชาติใครหามาได้ก็เอามาแลกเปลี่ยนเอามาขายราคาถูกๆพูดง่ายๆนะคะ ในสมัยสุโขทัยตั้งแต่ครั้งสุโขทัยแล้วเนี่ยก็ใช้หอยเบี้ยมาตลอดจนถึงสมัยอยุธยาตอนกลาง เริ่มมีพระราชกำหนดเกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางนะคะโดยกำหนดขึ้นเป็นอัตราที่เป็นมาตรฐานนะคะเป็นกลาง ใช้ร่วมกัน เมื่อก่อนนี้คืออยากจะแลกก็แลกตามความพึงพอใจนะคะตีราคากันค่ามันจะไม่คงที่ไอตัวหอยเบี้ยเหล่านี้ พอมาถึงสมัยอยุธยาตอนกลางมีพระราชกำหนดว่า800เบี้ยต่อ1เฟืองคือจำนวนหอยเบี้ยเล็กๆเนี่ยนะคะนับได้800เบี้ยเท่ากับ1เฟืองต่อมาเนี่ยราคามันก็ตกต่ำลงไปอีกนะคะเพราะว่ามันเหมือนมันหาง่ายมากขึ้นแลกเปลี่ยนกันง่ายขึ้น ราคามันตกต่ำไปเป็น 1,200 ถึง 1,300 เบี้ยเท่ากับ1เฟือง นั้นท่านจะซื้ออะไรในมูลค่าราคา1เฟืองเนี่ยท่านต้องหาหอยเบี้ยมาโอ้เป็นพันๆเลยนะคะเป็นถุงๆเลยแบกมาเพื่อมา แลกเปลี่ยนกับมูลค่า เงินตราราคาในจำนวน1เฟืองเนี่ยจนมีผู้คนก็บ่นนะคะว่าโอ้โห เมื่อก่อนเนี่ยมีเบี้ยแค่5เบี้ย10เบี้ยก็ซื้อของกินอิ่ม มาบัดนี้เนี่ย100เบี้ย1,000เบี้ยก็ซื้อของกินไม่ค่อยจะอิ่ม ของแพงเกินไป กว่าจะซื้อกินได้ต้องทนแสบท้องนับเบี้ยอยู่นานจนไม่มีผู้ใดเห็นคุณค่าแล้วก็ไม่เอาใจใส่ต่อเบี้ยหอยเหล่านี้เพราะว่าราคามันร่วงหล่นลงไปราคามันตกนะคะพูดง่ายๆมาราคามันตกเหมือนมูลค่าเงินที่บางประเทศที่มูลค่ามันตกไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ค่าเงิน เรียวค่าเงิน กัมพูชาค่าเงิน กีบของลาวเรื่องนี้เป็นต้นเนี่ยราคามูลค่ามันตกจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องโหนหอบเงินเป็นกระสอบกระสอบนะคะไปซื้อของบางสิ่งบางอย่างที่มันมีมูลค่าสูงๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมหอยเบี้ยเนี่ยมันถึงได้ หมดความนิยมค่อยๆลดคุณค่าหมดคุณค่าความนิยมลงไปเพราะว่ามันมีเงินตราที่ผลิตจากสิ่งมีค่า นะคะหรือแร่ธาตุที่มีค่าวัสดุที่มันมีค่ามากกว่า มาทดแทนโดยเฉพาะตามร้านค้าแผงลอย ทั่วๆไปเนี่ยท่านนึกภาพถึง เราดูละครย้อนยุคนะละครในอดีตที่เป็นตลาดสด ในละครเนี่ยนะคะมันก็จะมีแผงลอยที่เอาสินค้ามาตั้งขายกันแบบชาวบ้านเอาของของตัวเองวัตถุที่หาได้ ในบ้านของตัวเองเก็บผักผลไม้เก็บอะไรต่างๆมาขายเนี่ยจะมีเบี้ยตกอยู่ใต้ถุนแผงเป็นจำนวนมากทุกวัน คือที่ตกอยู่มากเพราะว่านับกันไม่ถ้วนแล้วมันก็ ร่วงหล่นนะลงไปอย่างเงี้ยนะคะเป็นโอกาสที่คนยากคนจนก็จะมุด ลงไปเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเคยได้ยินไหมคะสำนวนที่มาตามมาภายหลังจาก สิ่งเหล่านี้เหตุการณ์เหล่านี้ก็คือการสำนวนที่เรียก ได้ยินบ่อยๆว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นสำนวนแล้วก็เป็น ท่อนเพลงท่อนที่เราใช้ในการละเล่นของไทยอย่างหนึ่งเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็คือไปเก็บไอ้เบี้ยเปลือกหอยที่มันร่วงร่วงหล่นหล่น ดูตามแผงใต้ถุนร้านแผงในตลาดสดนั่นเองทั้งเงิน พดด้วงและเงินหอยเบี้ยเนี่ยมันก็มีทั้งข้อด้อยในการใช้จ่ายแลกเปลี่ยนเป็นสื่อในการแลกเปลี่ยนนะคะ แต่มันก็มีข้อด้อยนะคะเพราะว่าเงินพดด้วงเนี่ยเป็นเงินที่ปลอมง่ายมาก คือส่วนเงินหอยเบี้ยนั้นเมื่อราคาตกแล้วมันก็เหมือนกับเป็นของที่ไร้ค่าอย่างที่ผู้จัดคุยให้ฟัง ดังนั้นเนี่ย ด้วยความที่เงินพดด้วงก็ปลอมแปลงได้ง่ายมีคนทำปลอมนะคะพูดง่ายๆแหมนั่นแสดงว่าไอ้การแบงค์ปลอมเงินปลอมเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในอดีตและแม้แต่เงินพดด้วงเนี่ยมันปลอมกันก็ยังปลอมกันได้เลย ในสมัยปลายรัชกาลที่3เนี่ยเมื่อมีการค้ากับต่างประเทศขยายตัวเริ่มขยายตัวมากขึ้นมีการใช้เงิน เหรียญต่างประเทศเนี่ยนะมากขึ้น มีรัชกาลที่3มีพระราชประสงค์ที่จะทำ เหรียญเป็นรูปกลมแบบอย่างของสากลอย่างในต่างประเทศเขาใช้กัน พ่อค้าต่างชาติเขาใช้กัน แต่ยังไม่ทันที่จะสำเร็จเสร็จสิ้นนะคะพระองค์ท่านมี พระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากนะคะรัชกาลที่3เนี่ยเพราะพระองค์ท่านเป็นเจ้าสัวนะคะเดินทางไปค้าขายกับต่างชาติ คุมเรือสำเภาไปค้าขายได้พบปะผู้คนได้เห็นสิ่ง แปลกใหม่ในต่างแดนเนี่ยมากมายดังนั้นพระองค์ท่านก็มีวิสัยทัศน์แล้วก็อยากจะผลิตเหรียญกระสาบหรือเหรียญขึ้นมาใช้เองในบ้านเราแต่ว่ายังไม่ทันสำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ยมาสำเร็จในรัชกาลที่4รัชกาลที่4ขึ้นครองราชย์ก็ ดำเนินนโยบายต่อจากรัชกาลที่3นะคะในการผลิตเหรียญกระสาบเหรียญเงินที่เรามาใช้เหรียญลักษณะกลมๆเนี่ยนะคะที่เรามาใช้ในประเทศของเราเนี่ย ทำผลิตสำเร็จขึ้นในสมัยรัชกาลที่4ในช่วงปีพุทธศักราช 2399 เป็นการ ยกเลิกใช้เงินพดด้วงและเบี้ยหอยไปโดยปริยาย เมื่อเรามีเหรียญเงินตราใช้เองของเราเองผลิตขึ้นเองสำเร็จ เมื่อหอยเบี้ยเนี่ยหมดความสำคัญด้านการแลกเปลี่ยน สินค้าต่างๆผู้คนก็สร้างความสำคัญแบบใหม่ให้เกิดกับหอยเบี้ย แทนที่จะทิ้งไปอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามันเหมือน มันเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนสินค้ามันก็เหมือนเป็นเงินตรามันเป็นสิ่งที่มีค่า มันใช้เป็นสื่อ เปลี่ยนจากการใช้เป็น สิ่งมีค่าแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยเอามาทำเป็นเครื่องรางของขลังเนี่ยคนไทยเราเห็นไหมคะมีความคิดสร้างสรรค์มากเอาเบี้ยหอยเหล่านี้มาทำเป็นเครื่องรางของขลังเป็นของมงคลประจำบ้านสำหรับคุ้มกันภัยคุณไสยต่างๆคุ้มกันภูตผีปีศาจป้องกันเสนียดจังไรความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ให้มาแผ่วพานเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเบี้ยแก้ เอามาลงอาคมเพื่อให้เอาเบี้ยเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นเบี้ยแก้บรรดาสิ่งชั่วร้ายต่างๆแต่ความนิยมนั้นก็มีไม่มากนะคะเรื่องเบี้ยแก้เนี่ยเรื่องราวของหอยเบี้ยกลายเป็นเรื่องราวที่ผู้คนทุกวันนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะลืมเลือนไปแล้ว เลือนลางไปจากความทรงจำแล้วแต่ยังมีคำว่าเบี้ยเนี่ยแสดงตัวตนที่เกี่ยวข้องกับเงินตรา คอย เตือนความทรงจำของพวกเราอยู่เช่น ตัวผู้จัดเองเป็นข้าราชการนะคะก็จะมีเบี้ยหวัดเบี้ยบำนาญ มีเบี้ยเลี้ยงนะคะได้ค่าเบี้ยเลี้ยง มีเรื่องของการกู้ยืมทำสัญญากู้ยืมก็จะต้องมีดอกเบี้ย <laughs> จ่ายดอกเบี้ยแล้วก็มีคำว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ยมันก็ยัง อยู่ รอบๆตัวเรานะคะรอบๆวิถีชีวิตคนไทยของเราเนี่ย ก็ยังทำให้เราเตือนความทรงจำว่าในชีวิตของเราเนี่ยนะคะเบี้ยหอยเหล่านี้เนี่ยเคยมีความผูกพัน นะเคยมีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของเราจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยคำไทยๆของเราที่คอยเตือนความทรงจำของเราที่เกี่ยวกับ เบี้ยหอยเงินตราเหล่านี้นะคะก็คืออย่างที่ผู้จัดพูดไปแล้วนะคะว่าผู้จัดเองเนี่ยก็มีเบี้ยบำนาญนะคะรับเบี้ยบำนาญอยู่ ท่านผู้ฟังก็อาจจะมีเบี้ยหวัด ก็คือเงินเดือนนะที่ได้รับทุกเดือนมีเบี้ยเลี้ยงนะคะจากการ ทำงานต่างๆมี ดอกเบี้ย <laughs> เกิดจากการกู้ยืมหรือเป็นหนี้เป็นสินใครต้องส่งดอกเบี้ยนะคะ เพราะว่ามีพวกเรานะมีเบี้ยน้อยหอยน้อยนะคะก็เลยต้อง ประคับประคองประหยัดนะคะตัวเองนะอย่างเรียกว่าอยู่อย่างพอเพียงให้ได้ บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับเบี้ยเนี่ยค่ะจะเป็นการย้ำ วันนี้ผู้จัดนำเรื่องราวเหล่านี้มาตอกย้ำความทรงจำนะคะให้มันยังคงอยู่ในหัวจิตหัวใจของคนไทยของเรานะคะว่าครั้งหนึ่งเนี่ย เราเคยได้ยินคำเหล่านี้มาเนี่ยเบี้ยใครน้อยหอยใครน้อยเราก็จะได้เข้าใจกระจ่างแจ้งมากยิ่งขึ้นว่าการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนั้นมันคืออะไรนะคะและทำไมทุกวันนี้เราถึงต้องเรียกว่าเบี้ยดอกเบี้ยนะคะเบี้ยหวัดเบี้ยบำนาญเบี้ยเลี้ยงอะไรต่างๆเป็นเพราะว่า เบี้ยหรือหอยเหล่านี้เนี่ยมันเคยเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตคนไทยนะคะเคยเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการแลกเปลี่ยนสินค้ามันเคยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีมูลค่านะคะแล้วก็ทุกวันนี้อาจจะมีคุณค่าทางจิตใจกลายเป็นวัตถุโบราณกลายเป็นของเก่าหายากใครมีเบี้ยอยู่ใน การครอบครองเหล่านี้เนี่ยมันเป็นของเก่าแล้วนะคะของมีค่านะคะสามารถเอามา ขายเอามาแลกเปลี่ยนได้นะคะแต่ต้องเป็นเบี้ยหอยในอดีตจริงๆที่มีค่าจริงๆหรือเงินพดด้วงในอดีตเหล่านี้นะคะวันนี้เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วติดตามเรื่องราวของรายการเลียบพระนครได้ใหม่นะคะว่าผู้จัดจะนำเรื่องราวอะไรมาบอกเล่ากันวันนี้ เวลาหมดแล้วขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ